สวัสดีครับ สวัสดีครับสองผู้ สวัสดีครับสองผู้ ชูมือหน่อยครับ
เอาเดียวสองแก้ว
วันนี้มางานอะไรครับ
ขอถ่ายรูปก็หน่อยนะ
วันนั้นเรา
งานบวช
ไปบ้านทรงเราก็มาบวช
ทำไมมันเหมือนกับคึกคืนเฮฮาปาร์ตี้เหมือนกับงานเลี้ยงสังสรรค์
รู้จักพ่อทรง
นี่งานอะไรเนี่ย งานอะไร
ดูว่าเพื่อนของ
ได้เมียแถวนั้น
แม่นาคเรียกถูกเปล่าเอ่ยเพื่อนแม่นาคถูกโอเค คึกคืนมากเลยนะ
รู้จักตะวาด
ขอดูเพื่อนแม่นาคท่านอื่นกันนะ
เขาที่ว่าอะไรเป็นทหารอะไรน่ะ
สวัสดีครับมีอะไรจะโปรโมทเสื้อสวนปลูกรักบ้างครับ
ยังเหลือเยอะนะเสื้อบ้านสวนยังเหลือเยอะแต่ต้องไปรับที่บ้านมีหลายสี
โอเคเลยครับ
แล้วเขานัดไปเมื่อไหร่กัน
ถ้าเพื่อนไปหลายคนนี่มีรองรับไหมครับ
วันนั้นใครบอกว่ามีนัด
มีเยอะใช่ไหมครับ
กองไหมเหรอ
ไม่ unlimit
โอ้ สุดยอดเลย
น้ำก่อน
เรามาดูเพื่อนท่านต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับคุณไผ่เทอร์โบ
ครับ
โอ้ได้ข่าวว่าออก MV ใหม่ล่าสุดชื่อเพลงอะไรครับ
ยังไม่เสร็จครับ
เพลงอะไรวะ
ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
นัดเอ้ย
ทำอะไรยังไม่เสร็จครับ ทำอะไรยังไม่เสร็จ
เฮ้ยมึงจะอัดนะ
ยังไม่ไคลแม็ก
อ๋อยัง อัดไปแล้วครับ
นี่ของเราแก้วนี้ ของเรา
เสร็จ
อยู่ในช่วงระหว่างผลิตสเปิร์มอยู่
ไม่ใช่
อ๋อผลิตอยู่ใช่ไหมครับยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ใช่ครับยังไม่เสร็จครับ
ของเรา
แล้วเมื่อไรเราจะได้ดู MV ครับ
มันยังไม่ปล่อย
เมื่อไรเราจะได้ดู MV ล่าสุดแล้วครับ
ไม่เอาน้ำแข็ง
เพลงอะไรครับ ใหญ่มากโอ้โหชื่อเพลงสุดยอดเลยใหญ่มาก
แล้วก็เตรียมซิงเกิลที่3ต่อเลยครับหมดแรง
หมดแรงโอ้ซิงเกิลนี้
แต่งเองมาเลย
มันดูตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนดีเนี่ย
แล้วเข้าค่ายของอะไร
เพลงแรกดูดคอเพลงที่2ใหญ่มากเพลงที่3หมดแรง
เพลงที่สี่
หมดแรง
เพลงที่สี่ลิ้นห้อยมีป่ะครับ
โอเคจัด
MP3 หรืออะไร
ท่านต่อไปเลยนะครับท่านต่อไปเลยนะครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวช่วยหลบนิดนึงครับสวัสดีครับคุณเอกอมร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเอกอมรได้ข่าวว่าที่ผ่านมานี่ช่วยเหลือเพื่อนมาตลอดใช่ไหมครับ
ช่วยรับไม่ใช่ช่วยเหลือ
ก็ช่วยเหลือเพื่อนตลอดครับเพื่อนมีปัญหาอะไรก็ช่วยได้ตลอดครับ ตอนนี้ผมมีปัญหาอยู่เรื่องเหรอครับ
มีตัณหาหรือปัญหา
เรื่องตังค์
ผมจะพูดอยู่แล้วครับ
นิติมีแต่ตัณหาปัญหาไม่ค่อยมี
ใจเย็นๆครับ
นิติ
ดูด้วย
โอเคนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปนี่เรามีอะไรเราจะมารบกวนคุณเอกอมรอีกนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
น้ำพึ่ง
ท่านต่อไปนะครับ
น้ำพึ่งนามสกุล
โอ้ยนี่หน้าหรือลูกชิ้นเนี่ยทำไมมันเด้งอย่างนี้
ค่อยๆยกแก้วใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนิติครับ
ครับ
บอกว่าห้ามยิ้มตีนกายเยอะวันนี้รู้สึกดีใจมากเลยที่
เพื่อน
ที่มีเพื่อนๆมา30กว่าคน
ครับแล้วตกลงงานนี้คืองานอะไรครับ
งานบวช
งานบวช
งานบวชของน้ำพึ่งนามสกุลอะไรนะ
ทำไมเพื่อนแม่นาคดีดาจังครับ
เพื่อนแม่นาคทุกคนนะโหและมาก
ทำไมใช้คำนั้นล่ะครับ
ลืมไว้กันหมดเลยดูหน้าตกมันบางคนก็บอกมาซะพอวนไปได้สัก 3 รอบนะเครื่องสำอางมันหลุดนะหน้าสดมันเริ่มขึ้นโอ้โหตีนกาเพียบเลยที่โบ๊ะโบ๊ะ
หน้าลอก ไม่เป็นไรครับกลัวตีนคนอย่างเดียวครับ
ตีนคนคงไม่โดนดูแต่ละคนดิ
อย่าไปเต้นเหยียบตีนเขาแล้วกันระวัง
ซกเลยอ่ะดูนะก็ยินดี
ครับ
นะที่ได้เจอเพื่อนๆอีกหลังจากวันที่ 23 เหมือนมารวมรุ่นกันเนี่ยดูแต่ละคนดิหน้าตาโหหมดเลยหน้าสดออกตีนกาเพียบเลยดูดิเมื่อเช้าโบ๊ะมาหนาเป็นนิ้ว ไม่เชื่อลองแพนไปที่สุชินเลยครับ
ได้ครับได้ครับ
ตอนนี้ปากเริ่มไม่แดงโน่นสุชินนั่งอยู่โน่น
สุนิพาใช่ไหมครับ
ไม่แดงหน้าสดขึ้นนะ ยังไม่รู้ตัว หมดเลยหมดจะไม่เติมมาหมด
สวัสดีครับสองสาวครับสวัสดีครับ มีคนพาดพิงครับ มีคนพาดพิง เขาบอกว่าปากเริ่มไม่แดงแล้วครับ
หน้าสดเริ่มขึ้นแล้วโหแต่ละคน
รีบเติมด่วนนะครับ
ไหลย้อยมัน
อ้าวตายแล้ว อันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ
เซลลูไลท์โหนกแก้ม
ผมขอตัดเข้าโฆษณาก่อนนะครับเดี๋ยวมีเรื่องครับ